ที่บอกไว้
สวัสดีค่ะ คุณปายคุณเอ็ดดี
สวัส้ดีค่ะนี่ไง
เจ้าของร้านใช่ไหมสวยจริง
บอกแล้วว่าร้านนี้เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเขาเด็ดเจ้าของร้านก็สวย
สวยจริงสวัสดีครับ ชีสไข่เป็นยังไงครับเดี๋ยว
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ double cheese แล้วก็เพิ่มไข่ลวก
ต้มยำ
แล้วก็เพิ่มเบคอนเข้าไปอีกค่ะ
อันนี้คือเด็ดของร้านเลยใช่ไหมครับไม่เคยได้ยินไม่เคยกินแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้ครับคุณ
เด็ดเลย
โอ้จะเข้ากันได้เหรอคะคุณโบ
โบ
เดี๋ยวลองชิมดีกว่าค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรานั่งรอดีกว่าเดี๋ยวคุณโบมาให้
นั่งรอนะ
เชิญนั่ง
ขอ
คุณโบ
รอเลยค่ะได้
เด็ดๆเลยนะคุณโบ
อย่าไปนานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้อยากกินนะคิดถึงคุณโบ
มันเยอะมากอันไหนเด็ดอันไหนเด็ด
มาแล้วมาแล้ว
นี้เป็นวุ้นเส้นเบคอนแซ่บอะค่ะ
โอ้
โอ้ย
ยวุ้นเส้นต้มยำ
โห
double cheese ขอบคุณคุณโบค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวสั่งเพิ่มได้ใช่ไหมครับ วุ้นเส้นที่นี่เหนียวนุ่มมาก
เป็นต้มยำใส่ชีสที่เรารู้สึกว่ามันเข้ากันมาก
กลิ่นชีสให้หอมจริง
หอมมาก
แต่ว่าเป็นครีมชีสกับแผ่นชีสอ่ะ
ใช่ในตัวชีสมันจะมีความเค็มไงแต่ครีมชีสจะมีความเปรี้ยวตอนแรกอะรู้คุยคุยกับพี่เอดดี้ว่าเออพี่เอดดี้มันจะเข้ากันปะวะแต่ว่าจริงๆแล้วอะคือมันเข้ากันมากอันนี้ดีกว่าวุ้นเส้นต้มยำ double cheese รสชาติยำจัดจ้านถึงใจมากใครชอบเผ็ดเมนูนี้แนะนำแซ่บจริงแซ่บลืม
อืม ใช่ใช่ โห ทุกเมนูที่สั่งมานะไม่ได้ปรุงเลยนะ
ไม่ปรุงเลย
รสชาติกำลังดีคือแบบไม่เผ็ดเกินไปไม่เปรี้ยวเกินไปไม่หวานเกินไป
อร่อยเลย
กำลังดีครับหืม
กลมกล่อม อันนี้เรียกว่าเด็ดอีกร้านหนึ่งที่จะพาไปต้องเก็บทองไว้ก่อน
หืม โห ครับผม จะพร้อมไปก่อน
เด็ดเหมือนเหมือนกันแต่อยากรู้ว่าจะเป็นร้านไหนแป๊บค่ะแป๊บหนึ่ง
บอกได้ไหมบอกได้ไหม
บอกไหม
งั้นพักโฆษณาก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกันครับ
ขอคิดก่อนขอคิดก่อน รับรองว่าเด็ดรับรองว่าเด็ด
Special.
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
โอ้โห
โอ้ยเจ้าพระยาของเราทำไมมันงดงามอย่างนี้
เป็นยัง เป็นยังไงล่ะบอกแล้วบรรยากาศดี
ชิวๆ
อุ้ย
โอ้โหเจ้าพระยาที่คุ้นเคยอ้าวแหมกำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศริมเจ้าพระยาเลย
คุณผู้ชมมาแล้วโอ้โห มัวแต่เพลิดเพลินบอกแล้วว่าวันนี้จะพามาร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยร้านอาหารเนี่ยต้องเข้าไปข้างในนิดนึงคือมีสกายแล็บพร้อมแล้วไปสกายแล็บกันดีกว่า
ครับผม กับบรรยากาศ ชิลๆอาหารริมแม่น้ำเราไปกันดีกว่ากับสกายแลนด์ครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าของสูตรความอร่อยสยามเจ็ดเจ็ดวันพ่อแห่งชาติร้านสยามเจ็ดเจ็ดป้านาเตรียมอะไรไว้ต้อนรับลูกค้าบ้างคะ
บรรดาในตำนาน
คือเมนูของเราเนี่ยพิเศษสำหรับวันพ่อเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นเมนูที่ปรุงด้วยสมุนไพรทุกชนิด
อ๋อ
มีเมนูอะไรบ้างดีกว่าอี
กุ้งแม่น้ำต้มยำ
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 เราจะมีเห็ดสามอย่างคือเห็ดสามอย่างเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วจะเป็นอ่า
ครับผม
เหมือนเป็นยา
เป็น
เป็นยาชั้น
ใช่ไหมคะ
เป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ
ดีเลย
มีอะไรอีกคะมีอะไรอีกคะ
อ่าต่อไปก็กุ้งแม่น้ำเผาตัวใหญ่มันที่หัวเนี่ยจะเต็มเลยนะคะแล้วก็ต่อไปก็จะมี กุ้งสะดุ้งค่ะเอากุ้งแม่น้ำเนี่ยมาเผาพอให้หอมเปลือกแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านต่อไปก็มีปลาคังผัดฉ่าสมุนไพรทุกอย่างต้อง
ครับ
เป็นไง
ทานพร้อมไปกับเนื้อปลา
ไม่ห่วงเครื่องไม่ห่วงปลาด้วย
ไม่ห่วงเครื่องใส่เยอะ
ใช่ไม่ห่วงปลาใส่เยอะมาก
เออใส่ลงไป
อ่า
ใส่เยอะมากค่ะอ่าผัดฉ่าปลาคังของเรานะคะจะจะปรุงรสด้วยซอสเด็กสมบูรณ์แล้วก็ซอสปรุงรส
ค่ะ โอ
รสเข้ม้ข้นแล้วก็หอมมาก
มีอะไรคะแม่
ยังมีต้มข่าปลาช่อนค่ะ
ต้มข่าปลาช่อน
ในช่วงวันพ่อเนี่ยถ้ามาเป็นกลุ่มประมาณสิบท่านเนี่ย
ครับ
เราจะมีแถมผลไม้รวม
ได้หมด
หนึ่งจานใช่
ให้เลือกเลย
ได้หมด
ค่ะ
สิบคนขึ้นไปเป็นหมู่คณะ
ใช่
เราต้องไปที่โต๊ะแล้วยังไงก็ตามขอบคุณป้านานะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คะที่
พนา
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ให้ ที่ เอ็นดูพวกเรา
ขอเป็นลูกพนาสักคนนะครับ จะได้กินอาหารไปตลอดชีวิต
เดี๋ยวดีปะ เดี๋ยวดี
โอเค
รุง
โอเคด้านนู้นดีกว่าครับไปนั่งริม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
แม่น้ำกันชิวๆครับพนาขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
คุยได้กลิ่นกุ้งตามกลิ่นกุ้งมาดีกว่าครับ
นี่แหละค่ะพี่เอ็ดดี้ค่ะที่เตรียมไว้ให้สำหรับเมนูวันพ่อเอาล่ะพี่เอ็ดดี้
ว้าว ว้าว จับช้อนส้อมแล้วครับ
เอาอะไรก่อนดี
คือตอนนี้แต่ว่าอยากจะใช้มือจริงๆแต่ว่าไม่ได้ครับต้องกินร้อนช้อนกลางล้างมือกุ้งแม่น้ำ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ ที่นี่เขาดังเรื่องกุ้งนะเพราะว่ากุ้งเขาเนี่ยกุ้งใหญ่มากขอตัวนี้ด้วยกันนี่
กินทั้งตัวนี้เลยเหรอ
เอา
โอ้ยขอบ้างขอบ้างขอบ้างโอ้ย
แบ่งเอามา เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาได้ขึ้นชื่อเรื่องมันกุ้ง
คุณผู้ชม
เนื้อแน่นสุดๆพูดเลย
จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นล้างมือนี่ใช้มือก็ได้นะ
นี่เดี๋ยวบอกก่อนน้ำจิ้มมีห้าอย่างนี่
ครับผม เนี่ยกำลังงงเลยว่าอะไร
อันนี้น้ำจิ้มมะดัน
มะดัน
น้ำจิ้มตะลิงปิง
ตะลิงปิง
มะกอก
มะกอก
อันนี้เป็นพริกน้ำปลาและอันนี้เป็นซีฟู้ดแล้วแต่ความชอบขอเป็นน้ำจิ้มแบบอันนี้ดีกว่า
ซีฟู้ด
มะดัน
นี่คือเนื้อกุ้งครับมันมัน
โหและติดกับมันด้วยเยิ
จ้ริงสดๆยังไม่ต้องจิ้มนะชิมก่อนนะ
มๆชิมก่อนให้ชิมก่อน เป็นยังไง ความรู้สึกต้องเหมือนเรากุ้งสดมากเนื้อดึงหวาน
อืม กรุบ นึบแล้วแบบว่า เนื้อเนี่ยเคลือบมันกุ้ง
เนื้อดึงหวานมากจริงอะคุณผู้ชมค่ะอันนี้กินแบบกินแบบไม่จิ้มเนื้อจะรับรู้ความหวานของกุ้งอย่างอย่างเต็มที่
หวานใช่ใช่ อืม
อืมแล้วตัวมันเนี่ยคือเด็ดมาก
หวานในตัวของมันเองนะ
ใช่คืออร่อยมากค่ะจานต่อมาดีกว่ามา ยำไก่ใบไม้ทอดบอกแล้วว่าวันนี้
ขอกินแบบเมี่ยงนะ
เป็นเป็นวันพ่อนะเพียดีเขาก็เลยจัดเป็นแบบสมุนไพรไงให้กับผู้ใหญ่ได้เลยค่ะเชิญทาน
อืม กินแล้วนะ กินแล้วนะ ขออนุญาตใช้มือนะครับนี่นี่นี่
อุ้ยกรอบกรอบปะล่ะ
อืม อารมณ์เหมือนเมี่ยงอ่ะนี่เลยสมุนไพรทุกอย่างรวมอยู่ในนี้แล้ว นี่
ตัวยำนะคะจะเป็นยำแบบพริกเผาซึ่งมีความหวานของพริกเผาอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้ปรุงให้รสชาติหวาน
ครับ ครับผม
และอร่อยมากมีไก่ใส่เยอะมากพูดเลย
อืม
หอมในสมุนไพรมากๆจริงอันต่อมาไหม
นี่โปะไว้เลยนะ
อันนี้อันนี้นี่ยำหมูแดดเดียวกระเทียมโทนนี่ หมูแดดเดียวกระเทียมโทนเนี่ยนะก็เหมาะกับเมนูคุณพ่อนะนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ หอมน้ำยำนะ
มาก
นะ
อืม รสชาติดีมากกลมกล่อมมากเขาใช้ปรุงรสด้วยน้ำกระเทียมโทนด้วยแน่ๆเน้นสมุนไพรหมดเลย
ที่นี่เน้นสมุนไพรหมดเลยนะ ครับผมเมนูต่อไปดีกว่า
ต่อไปอันนี้ดีกว่า อยากให้เห็นตัวกุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันจะใส่ยังไงครับเนี่ย
เพราะว่ากุ้งใหญ่มาก เป็นต้มยำกุ้งนะคะใส่เห็ดสามอย่างเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดออรินจิอันนี้
อ๋อ เป็นไงเป็นไง
อุ้ย อร่อยหุยคุณดี
อืม
เปรี้ยวนำมีความเผ็ดเล็กน้อยนะคะแต่ว่าไม่มากกุ้งเนี่ยมันทำให้กล้วยเนี้ยหอมมากเพราะว่ามันมีในส่วนของมันกุ้งเนี่ยแทรกอยู่ในน้ำด้วย
ใช่ แล้วก็เครื่องต้มยำก็จะแทรกเข้าไปในเนื้อกุ้ง นะ
อร่อยมากนี่
น้องไปครับยังมีเมนูเลยครับเนี่ยโอ้โหยังไม่หมดเลย
ยังมีนี่เลยค่ะเป็นต้มข่าปลาช่อนนะคะแล้วก็นี้เป็นยำเจ้าสมุทร
หืมมันมันเลย นอกจากมีกุ้งปลาหมึกนะฮะนี่อันนี้ปลานะฮะอ่า
ปลาปลาแซลมอนแล้วก็หอยแมลงภู่
ปลาแซลมอนนะครับ โอ้โหนี่ต่างประเทศนำเข้าเลย
แล้วทานกับผักอย่างนี้หรือทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้หมด
อารมณ์อารมณ์เหมือนเครื่องหอยนางรมเลย
กุ้งแม่น้ำสามรสสำคัญกุ้งใหญ่เอาเป็นว่าร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้เนี่ยนะคะทางรายการอร่อยช่องห้า Special ของเรามีนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตาเด็กสมบูรณ์มอบให้ไปเลย
เอาไปเลยครับ
อร่อยช่องห้า Special เนี่ยมีกิจกรรมดีๆมาให้คุณผู้ชมร่วมเล่นเกมกับเราด้วยค่ะเด็กสมบูรณ์รวยเรียกพี่นะคะแจกทองอาทิตย์ละล้านด้วยกัน
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนี้เลยค่ะเว็บไซต์ที่เราขึ้นหน้าจอนี้รับรองว่าร่วมกิจกรรมกับเรารวยลุ้นล้านแน่
อยากได้เงินล้านต้องรีบนะจ๊ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะอร่อยช่องห้า Special ในวันพ่อแบบนี้วันนี้
ครับผม แล้ววันนี้วันที่ห้าธันวาคมนะครับผมหนึ่งทุ่มนะครับไปพร้อมใจกันที่สนามหลวงนะครับผมใส่เสื้อเหลืองแบบนี้แล้วก็พร้อมใจกันไปจุดเทียนชัยถวายพระพรในหลวงของเรานะครับ
แบบเล่า ใช่ค่ะแสดงความรักกับพ่อของเรานะคะฝากถึงคุณลูกต่างๆและคุณพ่อคุณแม่ด้วย
บางคนชอบแบบว่าวันวาเลนไทน์ไปกับคู่รักอย่าลืมเลยไม่เอาเนี่ยเอาคุณพ่อคุณแม่ก่อน
ใช่เป็นพระในบ้านนะก่อนที่จะไปไหว้พระข้างนอกไหว้พระในบ้านก่อนดีกว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอ็ดดี้เฮงด้วยค่ะ
ครับผม ขอบคุณน้องปายมากครับ
ไปร่วมกินร่วมเที่ยวกับเราตลอดทั้งวันเลยสนุกสนานกันมาก
ครับผม ยินดีมากๆครับอยากจะมาอีกแน่นอนเลย
วันนี้นะคะเวลาของเราสองคนหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้ากับอร่อยช่องห้า
ครับผม
Special นี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บอกแล้วว่าเจ๋งแต่ละที่ที่พาไปเพราะเราเป็นอร่อยช่องห้า Special
อร่อยอร่อย อื ม
Special จริงๆไม่ไม่เคยมีแขกรับเชิญมาเลยนะ
ครับ <laughs>
คนแรกเลย